สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คลัสเตอร์นักฟุตบอลหญิง บุรีรัมย์วุ่น คลัสเตอร์นักฟุตบอลหญิง อะคาเดมี่ ติดโควิดแล้ว สิบห้า คน เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกสี่ นายสกล ไกรรณภูมิ นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ ได้เรียกประชุมด่วน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หลังพบมีนักกีฬาฟุตบอลหญิง อะคาเดมี่ ของโรงเรียนเทศบาลแห่งหนึ่ง เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สิบห้า คน ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากทางแคมป์อะคาเดมี่ โรงเรียนเทศบาลดังกล่าวได้อนุญาตให้นักเรียนที่เป็นนักกีฬาของโรงเรียน และกินนอนอยู่ในแคมป์อะคาเดมี่ได้กลับไปบ้านพัก และเดินทางกลับมายังแคมป์อะคาเดมี่ คืนวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา และได้มีการตรวจ เอ ที เค ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ ซึ่งผลการตรวจขณะนั้นเป็นลบ หลังจากนั้นวันที่ ห้า ตุลาคม หกสี่ นักเรียนทั้งหมดได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรก ต่อมาวันที่ เจ็ด ตุลาคม หกสี่ มีเด็กนักเรียนบางคนบอกว่าเริ่มมีอาการเป็นไข้ไม่สบาย โดยเบื้องต้นคาดว่าเป็นอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด และได้ไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ ซึ่งแพทย์ได้ให้การตรวจรักษาเหมือนอาการไข้หวัดทั่วไป โดยไม่ได้มีการตรวจหาเชื้อโควิดเพิ่มเติมแต่อย่างใด จนกระทั่งเด็กๆได้ใช้วิธีการรักษาด้วยตนเอง ซึ่งเป็นคำตอบที่ได้มาจากการสอบถามจากโค้ช จนกระทั่งวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาพบนักเรียนในกลุ่มที่เป็นไข้ เริ่มมีอาการไอจามมากขึ้น จึงพากันไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ กระทั่งพบมีการติดเชื้อโควิดรวม สิบห้า คน ซึ่งทั้งหมดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ได้ทำการตรวจด้วย เอ ที เค จากจำนวนนักกีฬาฟุตบอลหญิงและชาย รวมถึงนักกีฬาบาสเกตบอล เจ้าหน้าที่ฝึกสอนและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเกือบ สองร้อย คน ซึ่งผู้ที่ตรวจไม่พบว่ามีเชื้อ รวมถึงผู้ที่สัมผัสและเกี่ยวข้องทั้งหมด จะต้องถูกทำการกักตัวตามขั้นตอนต่อไป นอกจากนี้ยังกำหนดให้โรงเรียนเทศบาลดังกล่าว เป็นพื้นที่สีแดง ห้ามบุคคลเข้าออกทุกกรณี ยกเว้นแต่จะได้รับอนุญาตเฉพาะบางกรณีเท่านั้น ซึ่งกลุ่มเสี่ยงจะยังคงอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนเทศบาลทั้งหมด โดยห้ามไม่ให้มีการฝึกซ้อมกีฬา และให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ